สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดครับ เช่นเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เช้าๆครับ 7 โมงเช้ามาเยี่ยมยามพ่อมาดก่อน สถานี ต่อเติมงานต่อเติมห้องพักแดนเซอร์ครับ สวัสดีครับพ่อมาด อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์เหงาบ่อยู่ผู้เดียว ว่าเหงาเด้ ว้ายเปิดยากแค่ประตู
ว่าสิเปลี่ยน ลูกกิ้งอยู่
บาด <laughs> เปิดซะนี่แหละ เปิดยากกว่า
เดี๋ยวเอาย่างพร้อมมาด้วย กำลังทำความสะอาด
นอนหลับดีปะนี่
ดีอยู่
เย็นสบายได้เนาะบ่ฮ้อนได้เนาะ สรุปแล้วต้นนี้ยังไงเนี่ย
สมรส
ฮะ
ต้นสมรส
สมรสเป็นเด
บ่ไป เขาเอิ้น หมากนี่วะ หมากเขียบมาเรื่อยนะ
หมากส้มรสไปที่
ต้นคล้ายๆบักเขียบแหล้วแต่ว่ามัน เป็นออกลูก เป็นยาม สุกมันสิเป็นไปทางแดงคือยัง เป็นลูกเนี่ย
ครับ พอลงมายามใดบัดนี้ แต่โทรหากันบ่
นี่แหละจัก
มื้อนี้เห็นบ่
ฮอดยามใด
ประตู ปิดเรียบร้อย
แต่จริง ทำความสะอาดต้นนาวอยู่ แต่จริง ต้นนาว
ครับ ล็อกไปอย่างดีเลยท่าน
ไม่ล็อกไม่ได้ ของเยอะ กลางแล้ว กลางแล้ว ก็ได้
ไม่ได้ฉาบป่ะนี่พ่อ
ฮะ
ไม่ได้ฉาบป่ะนี่
ฉาบอยู่ไปแยกตัวนี้ แยกอันตัวนี้ออกก่อน
เนี่ย
แยกตัวนี้แยกฝานี่ทิ่มแล้วก็จะได้ฉาบ
อ๋อ
ก็แต่มันสิบ่แล้วมันเดี๋ยว
มันจะฆ่ากันเด้อ
มันสิฆ่ากัน ครับ
วันนี้
ทีเดียวขึ้นไปเลย
เป็นงานมากอีกแล้ว
เป็นงานมาอีกแล้ว
ออกกำลังแน่เลยนะ
นี่แผ่นนี้เฮ็ดจังได๋เนาะ สิใส่เอาเคียงแยกมาแยกเอาทุบเมื่อยแล้ว จนพอปวดเอวไป
เว้อ
ทุบ
เหล็กหนากันด้วย
ทุบได้ก็บ่แตกเนาะ
เหล็กหนากันด้วยโอ้อันปูนหนากันด้วย
มันนั่น ปูนเด้อปูนหนาคัก แต่ว่าคันว่า คือจังสิฝีมือแท้
มาทันเลย
แสดงว่า คนบ่เคยเฮ็ดก็เลยวางโครงเหล็ก นี่แต่เหล็กใหญ่ๆ มันฉาบปูนฟ้านี่ เพราะว่าคันมันขึ้นในกรุงเทพสี่เที่ยพุ่นแล้ว ปูนหนาพี่เนาะ หนาส่ำกับก้อนอิฐนะ มันเลยทุบยาก
ครับ
แต่มันรับเหมาสิตาย ตายเสียบักกองดองเลย
ขาดลุบติ
ลุบ ฉาบ ขนาดฝาไอ้ห้องน้ำน้อยๆ เยอะสิใส่ปูนหลายอยู่ แต่เส้นครึ่งนี่ก็โอ้ย เส้นหนึ่ง แต่ว่ามันหนาพอดีแล้วหนาดีแล้ว เด็กน้อยมันแก่มา มันแก่มามันบ่ฮ้อนนั่นมันเลยบ่ไหม้ ว่าเอาทอดหน้าทอดหลังนี่ ไปเคลียร์เขาเคลียร์เขาคอยสุมเอา มันไหม้หมดหมด
ครับ
ไหม้บ่หมดแต่เลยบ่มีโอกาสเปลี่ยนเลย
มื้อเช้า มื้อเช้ากับเมีย ตื่นตี 4ลุกพากันลุกกันเด้ลุกแล้วไปไหมไปไหมว่าซั่นจะไปเก็บเห็ด <laughs> ไปไหม เนี่ยลุกเข้าห้องน้ำ วะไม่ไปดีกว่าขี้เกียจนอนต่อ <laughs> อ่านว่าไปซ้ำ
มื้อเช้าเนี่ย พ่อก็ ใจหนึ่งใจสอง หมามันไล่เซิ้งกันนะ มันหอนป่ะเนี่ย หอนแล้วเลย ลุกไปแล้วโอ้ย ไปนอนต่อคือว่าล่ะนอนต่อแล้วก็นอนก็บ่หลับบัดนี้ ลุกขึ้นมากินกาแฟตัว
ผมหลับแล้วผม ลุกแล้วเสียงนาฬิกาปลุก ตึ๊ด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 ละ กำลังสิลุก เออนอนต่อดีกว่า <laughs> ไม่ไปหรอก ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำว่าจะไปเก็บเห็ด ครึ้มๆมันสิเป็นน้ำมันออกว่ะ
คือว่า เบิ่งโอกาสมื้อนี้กัน
ครับ
มื้อนี้ คาดว่า แยกแยกกันสิแล้วเด้อ
อืม
เพราะอิฐกวาดนั่น ต่ำถึงว่าเต็ม อิฐหมดแล้วก็ แยก แยกไปแล้วก็
เช้านี้พ่อได้หยังกินเนี่ย
ฮะ
เช้านี่ได้หยังกิน
ไหน
ตอนเช้านี่แหละ
เออ
ได้หยังกินซะเนาะ
เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ ว่าสิเฮ็ด ซุมนั้นกัน มานี่มันขึ้นนี่
ผู้ใด
ไอ้ กุ้งใส่
อ๋อ
น้องมา
เอามาส่งให้ติ
ที่พอกินข้าวไปว่า พอดีก็ปิดออกพอดี งอกมาพอดีเอา ทอดเนื้อมาส่งมาซั่นว่าโอ้ยทอดเนื้อเลย
อืม
แขวแฮงบ่ดีอยู่ว่าซั่น เลือกหัว พ่อกินแล้วมันก็ แล้วเรียบร้อยแล้วเว้ย นี่เพิ่นสิว่ายามใดบ่ เพิ่นว่ามา เอาเห็ดละโงกมาฝากก่อนว่าโอ้
<laughs>
เดี๋ยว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 เห็ดละโงกมาเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นบอกจัดโอมา จัดโอ ใช่เอาเห็ดละโงกเลย
ประมาณ ที่มื้อนี้อนาคตสิบ่แม่นหมดอยู่บ่หรือไง
แต่ส่งนั่นอยู่เด้อ
ส่งอยู่บ่ส่งอยู่บ่
ส่งอยู่แต่ว่า มืองวดไปอัน ยังไปช่วยงานศพ
ครับ
ช่วยงานศพในบ้าน เขาเจ้าถาม
เกินมาแล้วติ
ถามขายให้แต่ว่ามันไปที่อีกแปลง
อยู่ไส
จักแต่ที่เสรี ว่าที่เสรี ว่าโอ๊ยว่า พ่อว่าแปลงติดกันว่า แปลงติดกันอยู่หน้าสนาม กีฬาเนี่ย
อืม
มันติดต่อกัน จะขายแปลงนี้ก่อน
แต่ว่าคันนั้นก็ใจเย็นๆ เดี๋ยวลาวสิฮ้อนเงินเอง เดี๋ยวสิฮ้อนเงินเองดอก
เฮาบ่เดือดร้อนเนาะ
แม่น
เลย โอ้ย ได้เพียงนี้
คันได้เบิดดีทั้งหลังนี่ผมว่าคือสิคักว่ะ
ฮะ
ได้เบิดนี่
แม่น เพราะว่านี่ว่าขายก็ไปขายหมดละ ฮอดของผมไปหมด
เฮ็ดกำแพงไว้ดีๆ เป็นอาณาจักรอีกหม่องหนึ่งเนาะ
แม่น
สร้างอิหยังก็จั่งว่ากันนะ
สร้างอิหยังว่ากันเนาะ อ้อมดี
ๆ ครับ
กำแพงแบบมาตรฐานเลย
ครับ
พุทธจริงคือจังในกรุงเทพฯนะ มันเฮ็ดฐานแต่ละเสากว้างเมตรยาวเมตรพุ้นเด้ กว้างเมตรยาวเมตรบัดนี้ มันเฮ็ดแบบเป็นราง คล้ายๆ รางรถไฟนี่ เฮ็ดไปบัดนี้ ตั้งเสาตัวนี้ขึ้นมา มันเฮ็ดค้ำจ้วยมา มาเท
ครับ
เทใส่ดีๆ แล้ว เอาดินมาถม ถม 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 เฮ็ดจั่งใดก็บ่เดียง อันจากเสาตัวนี้มาหานี่เมตร 50 เทดินใส่แล้ว ถมลงไป
เฮ็ดได้ก็บ่เดียง บ่เดียงคือเตียงเฮาแม่นบ่
บ่เดียงคือเตียงเฮา ขามันเด้อ ขามันแล้วนี่
เออ ขาแล้วแล้ว เอาพี่น้อง รอชม รอติดตามตอนต่อไป
รอติดตามตอนต่อไป นี่นอนผู้เดียวก็บ่จริงเนาะ
แม่นแล้วนอนกลาง
ลงแต่ข้างมาดิ
เออ เอาพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งห้องพักแดนเซอร์อีกแห่งหนึ่งอยู่ข้างสนามกีฬากลางครับผม อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อครับ เปลี่ยนแปลงอิหยังแหน่ อัปเดตอิหยังแหน่ ก็แต่ละมื้อคืบคลานไป ทีละนิดทีละหน่อยก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเค ฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ